ชาวนักเล่าเรื่อง PlatinumRankWrath มาแล้วครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันกับการเล่าเนื้อเรื่องของเกม Castlevania: Dawn of Sorrow กันนะครับ Castlevania: Dawn of Sorrow เป็นเกมซีรีส์ Castlevania ที่ถูกวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปลายปีคริสต์ศักราช 2005 บนเครื่องเกม Nintendo DS โดยเกมภาคนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากเกม Castlevania: Aria of Sorrow เพราะงั้นถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูที่ผมเล่าเนื้อเรื่องของเกม Castlevania: Aria of Sorrow ที่ผมเคยทำไว้ ก็ขอแนะนำว่าให้ไปดูคลิปนั้นกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องอย่างสมบูรณ์ไม่มีตกหล่น โอเค ก็ตามนั้นนะ เอาละ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 2036 หรือก็คือ 1 ปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์ที่โซมาได้เข้าไปยังปราสาทแดกคูล่าและรู้ความจริงถึงเรื่องที่ตัวเองคือแดกคูล่าที่กลับมาเกิดใหม่และยังได้ปลุกพลังแห่งความมืดที่หลับไหลอยู่ในตัวนั่นก็คือพลังแห่งการปกครองที่สามารถดูดกลืนวิญญาณของเหล่าปีศาจและนำความสามารถของพวกมันมาใช้ได้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในตอนนั้นก็ผ่านมาได้1 ปีแล้ว ซึ่งโซมาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดาโดยเชื่ออย่างสนิทใจว่าปัญหาทั้งหมดได้จบลงตั้งแต่เมื่อตอนนั้น แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดเพราะเรื่องราวในครั้งใหม่ที่เขาจำเป็นต้องไปพัวพันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้า ระหว่างที่โซมากำลังพูดคุยกับมินะภายในเมืองฮาคุบะจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าพวกเขาอย่างไม่ทันตั้งตัวหญิงสาวคนนั้นบอกว่าตัวเองคือเซเลีย ฟอร์ตเนอร์และเธอได้อัญเชิญปีศาจออกมาหมายจะใช้พวกนั้นสังหารโซมา ในขณะที่ทั้งสองกำลังตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด อาริคาโดก็ได้โผล่มาเพื่อเข้ามาช่วยทั้งสองแต่เซเลียก็ได้สร้าง barrier ขึ้นมาเพื่อไม่ให้อาริคาโดเข้ามาได้อาริคาโดจึงไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องโยนอาวุธให้โซมาเพื่อให้เขาใช้ต่อสู้กับปีศาจพวกนั้นด้วยตัวเอง หลังจากที่โซมาได้สังหารปีศาจที่อีกฝ่ายอัญเชิญมาทั้งหมดและดูดกลืนวิญญาณของพวกนั้น เซเลียก็ประกาศว่าจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตอีกฝ่ายให้ได้ก่อนที่จะเป็นฝ่ายถอยหนีไปเอง หลังจากนั้นโซมาได้ถามอาริคาโดว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นใคร ซึ่งอีกฝ่ายก็บอกว่าเซเลียนั้นเป็นคนของกลุ่มลัทธิที่ต้องการคืนชีพให้แดกคูราแต่แน่นอนว่านั่นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโซมานั้นปฏิเสธที่จะเป็นเจ้าแห่งรัตติกาล นั่นทำให้เซเลียต้องการที่จะกำจัดโซมาเพื่อให้เจ้าแห่งรัตติกาลคนใหม่ถือกำเนิดขึ้นมา อาริคาโดได้บอกกับโซมาว่าอีกฝ่ายไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว และขอให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาที่จะจัดการกับเรื่องนี้ เมื่อพูดเสร็จอาริคาโดก็เดินจากไป แต่ถึงแม้อาริคาโดจะห้ามไว้ โซมาก็ไม่อาจที่จะทนอยู่เฉยๆได้ เขาจึงได้ไปหาแฮมเมอร์เพื่อถามถึงที่อยู่ของกลุ่มลัทธินั้น และได้มาอยู่หน้าที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะทำเลียนแบบมาจากปราสาทแดกคูรา เมื่อโซมาไปถึงเขาก็ต้องประหลาดใจ เพราะไม่คาดคิดว่าแฮมเมอร์เองก็มาที่นี่ด้วย ซึ่งการที่แฮมเมอร์มาที่นี่ เพราะว่าเขานั้นแอบชอบโยโกะ และคิดว่าถ้ามาที่นี่จะได้เจอโยโกะอีกครั้ง แต่พอโซมาบอกว่าเขาไม่ได้บอกคนอื่นเรื่องนี้เลย แฮมเมอร์ก็ดูผิดหวังในทันที แม้จะเป็นอย่างนั้น เขาก็ยังคงยินดีที่จะคอยอยู่ช่วย support โซมาอยู่ที่นี่ เมื่อตกลงเช่นนั้น แฮมเมอร์ก็เป็นฝ่ายขอตัวเข้าไปในปราสาทก่อน เพื่อสำรวจและค้นหาที่ปลอดภัยที่อยู่ภายในนั้น หลังจากที่โซมาเข้ามาในปราสาทได้สักพัก เขาก็ได้พบกับโยโกะและจูเลียสระหว่างทาง ซึ่งทั้งสองคนมาที่นี่ตามคำไหว้วานของอาริคาโด จูเลียสนั้นดูไม่ค่อยพอใจที่โซมามาที่นี่ เพราะหากอีกฝ่ายถูกพลังแห่งความมืดครอบงำจิตใจ เขาก็จำเป็นที่จะต้องสังหารอีกฝ่าย แม้จะเป็นเช่นนั้น โซมาก็ยังยืนยันที่จะไม่ยอมอยู่เฉยๆ ซึ่งจูเลียสก็ยอมรับความมุ่งมั่นของอีกฝ่าย ก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าไปในปราสาทต่อคนเดียว และทิ้งโยโกะเอาไว้กับโซมา หลังจากที่จูเลียสจากไป โยโกะก็ได้ให้สิ่งหนึ่งกับโซมาซึ่งเรียกว่าวงเวทปิดผนึก เธออธิบายว่าลัทธิแห่งนี้ได้เพิ่มพลังแห่งความมืดให้กับปีศาจเป็นจำนวนมาก จนทำให้ปีศาจเหล่านั้นไม่อาจตายได้ และจำเป็นต้องใช้วงเวทปิดผนึกเพื่อจบชีวิตปีศาจเหล่านั้น เมื่อทั้งสองพูดคุยกันเสร็จ พวกเขาก็ออกเดินทางต่อเพื่อหาทางไปต่อในปราสาทแห่งนี้ เมื่อโซมาได้เข้าต่อสู้กับปีศาจตนหนึ่งและใช้พลังของวงเวทปิดผนึกเอาชนะมาได้โยโกะก็บอกกับโซมาว่าไม่ต้องคอยคุ้มกันเธอแล้วและให้อีกฝ่ายไปต่อคนเดียวได้ ซึ่งเธอก็ขอให้อีกฝ่ายอย่าทำอะไรบุมบามแน่นอนว่าโซมารับปากกับเธอเรื่องนั้น ระหว่างที่โซมากำลังหาทางในปราสาทก็ได้พบกับเซเลียอีกครั้ง โดยเธอกำลังอยู่กับชายสองคนที่ชื่อว่าดิมิทริ บรีนอฟกับดาริโอ บอสซี่ซึ่งทั้งสองคนเกิดในวันเดียวกับที่แดกคูล่าถูกทำลายและยังมีพลังแห่งความมืดอยู่ในตัวด้วย เซเลียจึงต้องการให้หนึ่งในพวกเขาได้กลายเป็นเจ้าแห่งรัตติกาลคนใหม่ ดาริโอนั้นต้องการที่จะสังหารโซมาในทันทีแต่เซเลียก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะไม่ว่ายังไงโซมาก็อยู่ในกำมือของพวกเขาแล้วและคนที่ชนะโซมาได้ก็จะได้รับเลือกเป็นเจ้าแห่งรัตติกาลคนใหม่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นดาริโอก็ยอมที่จะหยุดมือไว้ก่อนและพูดท้าทายกับโซมาว่าเจอกันครั้งหน้าจะเผาอีกฝ่ายให้เป็นเถ้าถ่านก่อนที่จะแยกตัวจากไป ส่วนดิมิทริเองก็ขอแยกตัวจากไปเช่นกัน เหลือไว้เพียงเซเลียที่พูดท้าทายกับโซมาว่าหากคิดจะหยุดเธอก็ต้องมาให้ถึงชั้นบนสุดที่เธออยู่เมื่อพูดเสร็จเธอก็ teleport จากไปเช่นกัน ระหว่างที่โซมากำลังวนเวียนหาทางอยู่ในปราสาทเขาก็ได้พบกับดิมิทริกำลังสู้กับปีศาจตนหนึ่งซึ่งดิมิทริก็ได้ปราบปีศาจโดยใช้ท่าเดียวกับที่ปีศาจตัวนั้นใช้ โซมาที่เห็นภาพนั้นจึงได้รู้ว่าอีกฝ่ายมีพลังในการก๊อปปี้ท่าของคนอื่น เมื่อดิมิทริเห็นถึงการมาของโซมาก็ตั้งท่าเตรียมการต่อสู้ ถึงแม้โซมาจะไม่มีเหตุผลที่ต้องการสู้กับอีกฝ่ายแต่ในเมื่อดิมิทริหมายจะสังหารเขา เขาจึงต้องตอบโต้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยความสามารถในการก๊อปปี้ของอีกฝ่ายทำให้ไม่ว่าโซมาจะใช้การโจมตีแบบไหนอีกฝ่ายก็จะสามารถเลียนแบบและใช้มันกลับคืนใส่เขาได้ทั้งหมด แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นโซมาก็ยังคงเป็นฝ่ายที่เหนือฝ่าจนกระทั่งได้รับชัยชนะ โซมาเลือกที่จะไว้ชีวิตและขอให้อีกฝ่ายยอมแพ้แต่แล้วจู่ๆดิมิทริก็เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุจากนั้นก็มีสิ่งที่เหมือนเป็นวิญญาณของอีกฝ่ายเข้ามาในร่างของโซมา ทำเอาโซมาได้แต่ประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดโดยไม่อาจเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โซมาได้เดินทางจนได้พบกับดาริโอที่กำลังดักรอเขาอยู่ โซมาถามกับอีกฝ่ายว่าทำไมถึงอยากเป็นเจ้าแห่งรัตติกาล ซึ่งดาริโอก็ให้คำตอบโดยการระเบิดพลังออกมา แล้วบอกว่าเขาต้องการพลังมากกว่านี้ โซมารู้ได้ในทันทีว่าอีกฝ่ายไม่อาจคุยกันด้วยเหตุผลได้ และมีแต่ต้องหยุดด้วยกำลังเท่านั้น ด้วยพลังในการคุมไฟได้อย่างอิสระของดาริโอ เปลวเพลิงของเขาเป็นสิ่งที่อันตรายไม่ใช่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ใช่พลังที่เพียงพอจะต่อกรกับโซมาได้ และกลายเป็นฝ่ายที่โดนอัดจนเข่าแตะพื้น ดาริโอหัวเสียเป็นอย่างมาก และตั้งใจจะปลดปล่อยพลังอย่างขอสู้จนตัวตาย แต่แล้วเซเลียก็ได้ปรากฏตัวออกมาห้ามเขาไว้ เพราะเธอไม่อาจยอมเสียตัวแทนอีกคนไปได้ เซเลียใช้พลังส่งดาริโอไปยังที่อื่น ก่อนที่จะบอกกับโซมาว่าเธอดูถูกเขาเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็จะไม่ยอมจบแค่นี้ ก่อนที่จะ teleport จากไปอีกครั้ง ระหว่างทางโซมาได้ยินเสียงเรียกจากทางด้านหลัง ซึ่งพอหันไปดูก็พบกับอาริคาโดเดินเข้ามาหาเขา ซึ่งอีกฝ่ายดูไม่ค่อยพอใจเท่าไรที่โซมาไม่ยอมทำตามที่เขาบอก แต่ถึงอย่างนั้นในเมื่อโซมามาถึงนี่แล้ว ก็เป็นการพิสูจน์ว่าเขาไม่อาจจะหยุดอีกฝ่ายได้ และยอมที่จะปล่อยให้เขาไปต่อ อาริคาโดได้มอบสิ่งที่มินะฝากมาให้กับโซมาซึ่งได้แก่เครื่องรางกับจดหมายฉบับหนึ่ง ในจดหมายนั้นมีเนื้อความที่แสดงความเป็นห่วงต่อโซมาและขอให้อีกฝ่ายสัญญาว่าเขาจะกลับมาอย่างปลอดภัย หลังจากอ่านจดหมายโซมาก็ได้เล่าสิ่งที่เขารู้มาทั้งหมดให้กับอาริคาโด ซึ่งอาริคาโดก็บอกให้อีกฝ่ายหาทางไปยังชั้นบนสุดตามเดิม ส่วนตัวเขาจะพยายามตามรอยหาที่อยู่ของดาริโอให้ได้ เมื่อตกลงกันเช่นนั้น ทั้งสองคนก็แยกทางจากไป โซมาได้เดินทางต่อจนมาพบกับจูเลียตที่กำลังจดจ่ออยู่กับประตูที่มีบาเรียสีดำปิดกั้นเอาไว้ จูเลียตบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ดีจากอีกด้านของประตู แต่ถึงอย่างนั้นบาเรียนี้ก็แข็งแกร่งเกินไปจนเขาไม่อาจทำลายได้ โซมาได้เล่าสถานการณ์ในปัจจุบันให้จูเลียตฟัง ซึ่งจูเลียตก็มองว่าดาริโอเป็นเป้าหมายที่เขาควรจะกำจัด และรีบออกจากที่นั่นเพื่อไปตามหาและร่วมมือกับอาริคาโด ระหว่างที่โซมาเข้ามาในส่วนของหอนาฬิกาจู่ๆเซเลียก็ปรากฏตัวตรงหน้าเขา เธอบอกกับโซมาว่าดาริโอในตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก จากการที่เธออัญเชิญปีศาจแห่งไฟมารวมร่างกับเขา ระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกัน อาริคาโดกับจูเลียตก็โผล่มาจากด้านหลังโซมา แต่เซเลียก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวทั้งสองแต่อย่างใด เพราะเธอเชื่อว่าไม่มีใครหยุดดาริโอในตอนนี้ได้ และทุกอย่างจะเป็นไปตามแผน เมื่อพูดเสร็จ เซเลียก็ teleport หายไปอีกครั้ง อาริคาโดได้บอกให้จูเลียตรีบไปหาดาริโอ ส่วนตัวเขาจะเป็นคนตามรอยเซเลียเอง จากนั้นทั้งสองคนก็แยกทางจากโซมาไปอีกครั้ง ระหว่างทางโซมาได้บังเอิญพบกับจูเลียตที่ดูเหมือนเพิ่งจะพ่ายแพ้ให้แก่ดาริโอ ซึ่งเมื่อดาริโอเห็นโซมาเขาก็ต้องการที่จะเอาคืนอีกฝ่าย แต่พลังของเขาในตอนนี้ยังไม่เต็มร้อย เลยท้าทายว่าจะไปรอเขาในห้องบัลลังก์ที่ชั้นบนสุด และจะตัดสินทุกอย่างกันที่นั่น ก่อนที่จะหายตัวไป หลังจากดาริโอจากไป จูเลียตได้บอกกับโซมาว่าตัวเขานั้นไม่มีวงเวทปิดผนึกทำให้ไม่สามารถที่จะสังหารอีกฝ่ายได้ เขาขอให้โซมาไม่ต้องเป็นห่วงเขา และฝากให้อีกฝ่ายไปจัดการดาริโอ โซมารับปากกับจูเลียตว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วมุ่งหน้าไปตามทางของตัวเองต่อไป ขณะที่โซมากำลังหาทางไปยังชั้นบนสุด ก็พบเข้ากับปีศาจตนหนึ่งที่มีชื่อว่าพารานอยอา และได้เข้าปะทะกัน พารานอยอานั้นเป็นปีศาจที่มีความสามารถในการเข้าและออกจากโลกแห่งกระจกได้อย่างอิสระ ความสามารถนี้ได้สร้างความลำบากให้กับโซมาไม่น้อย แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น โซมาก็ยังคงเป็นฝ่ายที่เหนือฟ้าและได้รับชัยชนะในท้ายที่สุด เมื่อสังหารปีศาจตนนั้นได้ วิญญาณของมันก็ถูกดูดเกินเข้ามาในร่างของโซมาทำให้เขาได้รับความสามารถในการเข้าและออกโลกแห่งกระจกได้อย่างอิสระ ซึ่งโซมาในตอนนั้นไม่ได้คาดคิดเลยว่าความสามารถนี้จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการปะทะกับดาริโอในอนาคต ในที่สุดโซมาก็มาถึงห้องบัลลังก์ที่ชั้นบนสุด ซึ่งดาริโอกำลังรอที่จะล้างแค้นอย่างใจจดใจจ่อและอีกฝ่ายไม่รอช้าที่จะระเบิดพลังของตนหวังเผาไหม้อีกฝ่ายให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ซึ่งในระหว่างนั้นโซมาได้สังเกตเห็นเงาสะท้อนในกระจกที่ฉายภาพของปีศาจเพลิงขนาดใหญ่แทนที่จะเป็นเงาของดาริโอ โซมาที่เห็นภาพนั้นผุดไอเดียบางอย่างขึ้นมาและเลือกที่จะใช้พลังเข้าไปในกระจกและเข้าต่อสู้กับอากุนิปีศาจแห่งเปลวเพลิงที่รวมร่างอยู่กับวิญญาณของดาริโอ ในฐานะปีศาจผู้เป็นต้นกำเนิดพลังเพลิงของดาริโอความแข็งแกร่งของมันย่อมมีไม่ใช่น้อยแต่นั่นก็ยังไม่อาจเทียบชั้นกับความแข็งแกร่งของโซมาจนต้องเป็นฝ่ายที่ถูกสังหารในที่สุด เมื่อโซมาออกมาข้างนอกก็พบกับดาริโอที่เข่าทรุดกับพื้นเพราะพลังของเขาได้หายไปแล้ว ดาริโอที่ไร้พลังไม่อาจทำอะไรต่อได้นอกจากจ้องอีกฝ่ายด้วยสายตาโกรธแค้นก่อนที่จะยอมเดินจากไปอย่างไม่พอใจนัก หลังดาริโอจากไปไม่นานเซเลียก็ปรากฏตัวออกมาแล้วยอมรับว่าอีกฝ่ายเหนือกว่าที่ตัวเองคาดไว้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะยังคงเหลืออีกวิธีหนึ่งที่จะสร้างเจ้าแห่งรัตติกาลขึ้นมา เซเลียบอกกับโซมาว่าจะรอเขาอยู่ที่ใจกลางของปราสาทโซมาเดาได้ว่านี่คงจะเป็นกับดักอีกอย่างของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดที่จะถอยหนีและยอมที่จะไปที่นั่นเพื่อเผชิญหน้ากับเธออย่างตรงไปตรงมา เมื่อโซมามาถึงใจกลางของปราสาทก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นเซเลียอยู่กับมินะที่ถูกตึงอยู่กับต้นไม้ เซเลียได้ทำการปลิดชีพมินะต่อหน้าโซมา ทำให้เขาที่เห็นคนรักถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตาได้เกิดความโกรธแค้นในจิตใจอย่างรุนแรง ด้วยความโกรธแค้นเขาได้ดึงเอาพลังแห่งความมืดจำนวนมากเข้าไปในร่างกายซึ่งเป็นไปตามแผนของเซเลียที่จะทำให้โซมาได้กลายเป็นเจ้าแห่งรัตติกาล แต่ก่อนที่จิตใจของโซมาจะสูญเสียไปอย่างสมบูรณ์อาริคาโดก็ได้โผล่มาเรียกสติโดยบอกว่ามินะที่อยู่ตรงหน้าเป็นแค่ตัวปลอมเท่านั้น ซึ่งในตอนที่ความโกรธแค้นของโซมาหายไปก็ได้เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเมื่อพลังความมืดในตัวโซมาได้ทะลักออกมาและเข้าไปในร่างของมินะตัวปลอมก่อนที่ร่างนั้นจะเปลี่ยนรูปร่างไปกลายเป็นดิมิทิ ชายที่คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งเล่าว่าในตอนที่เขาพ่ายแพ้ต่อโซมาเขาเลือกที่จะทิ้งร่างเดิมและเข้าไปในร่างของอีกฝ่ายเพื่อที่จะสัมผัสกับวิญญาณของเขาโดยตรงและก๊อปปี้พลังในการดูดกลืนวิญญาณปีศาจซึ่งเป็นโชคดีของเขาที่มีร่างใหม่อยู่ตรงหน้าพอดีเขาเลยฉวยโอกาสออกมาจากร่างโซมาและเข้าไปอยู่ในร่างนั้นแทน ซึ่งในเมื่อตอนนี้ดิมิทริมีพลังอย่างเดียวกับโซมาแล้ว เขาจึงมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าแห่งรัตติกาลที่แท้จริงได้เช่นกัน เซเลียที่ได้ยินเช่นนั้น จึงเลือกที่จะกลับมาดำเนินตามแผนเดิม นั่นก็คือกำจัดโซมาซะ แต่ก่อนหน้านั้นต้องให้ดิมิทริดูดกลืนวิญญาณปีศาจที่แข็งแกร่งเพื่อให้เหนือฝ่ายอีกฝ่ายสักก่อน เซเลียจึงได้รีบพาดิมิทริ teleport ออกไปจากที่นี่ อาริคาโดนั้นคาดเดาได้ว่าทั้งสองคนน่าจะไปยังส่วนที่อยู่ใต้ดินของปราสาท เพราะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไม่ได้มาจากโลกนี้เล็ดลอดมาจากที่นั่น และเชื่อว่าจะต้องมีทางเข้าไปยังที่นั่นอยู่ที่ไหนสักแห่ง เมื่อรู้เช่นนั้น อาริคาโดจึงได้ล่วงหน้าไปก่อน และให้โซมาตามไปที่หลัง โซมาได้กลับมายังห้องที่มี barrier สีดำปิดกั้นประตูเอาไว้ และพบกับอาริคาโดที่กำลังคุยกับจูเลียสเพื่อขอให้เขาทำลาย barrier ตรงหน้า จูเลียสจึงได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดใส่ barrier นั้น และทำลายมันได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกกับการใช้พลังทั้งหมดทำให้เขาไม่เหลือแรงจะช่วยสู้ต่อได้ อาริคาโดได้ล่วงหน้าเข้าไปก่อน ก่อนที่โซมาจะตามเขาไปที่หลัง เหลือไว้เพียงจูเลียสที่พูดทิ้งท้ายกับโซมาว่าเขาเชื่อในตัวอีกฝ่าย ระหว่างทางโซมาได้พบกับยมทูตเดธที่ปรากฏตัวออกมาขวางทางเขาไว้ และเป็นอีกครั้งที่อีกฝ่ายบุกเข้ามาหมายจะสังหารโซมาโดยไม่มีแม้แต่จะพูดจากัน แต่แน่นอนว่าเมื่อ1 ปีก่อนโซมาเคยเอาชนะเดธมาแล้ว และครั้งนี้เขาก็ยังคงเป็นฝ่ายที่แข็งแกร่งกว่าทำให้เป็นอีกครั้งที่ยมทูตแห่งความตายต้องกลับสู่ความตายอีกครั้ง เมื่อโซมาเข้ามาถึงด้านในสุดของอาเวจี ก็พบอาริคาโดที่เข่าแตะพื้นอย่างอ่อนแรง ดูเหมือนว่าอาริคาโดจะมาสายเกินไป เพราะดิมิทริได้ดูดกลืนวิญญาณปีศาจที่แสนร้ายกาจซึ่งมาจากพิธีกรรมอัญเชิญ โดยการสังเวยชีวิตของเซเลีย แม้ว่าอาริคาโดจะพยายามขัดขวาง แต่ผลของพิธีกรรมก็ทำให้พลังความมืดในตัวเขาปั่นป่วน จนไม่อาจหยุดอีกฝ่ายได้ ในขณะที่ดิมิทริตั้งใจจะเปิดศึกตัดสินกับโซมาจู่ๆก็เกิดอาการผิดปกติขึ้นมากับตัวดิมิทริซึ่งดูเหมือนจะเกิดจากการที่วิญญาณของเขาไม่อาจที่จะแบกรับพลังของปีศาจที่เขาดูดกลืนเข้าไปได้ ดิมิทริที่มีสีหน้าทรมานล้มลงไปกับพื้นก่อนที่ร่างกายจะฉีกขาดพร้อมกับเสียงกรีดร้อง และมีปีศาจขนาดยักษ์ออกมาจากร่างของเขา ซึ่งหากปล่อยเอาไว้จะต้องเกิดหายนะอย่างไม่ต้องสงสัย โซมาจึงจำเป็นที่จะต้องจัดการมันลงตรงนี้ ปีศาจขนาดยักษ์ที่เกิดจากการรวมร่างของปีศาจหลายๆตัวที่ดิมิทิดูดซับเข้าไปในร่างกาย มีความแข็งแกร่งอย่างแทบจะหาปีศาจตนใดเทียบไม่ได้ สร้างความลำบากให้โซมาไม่น้อย แต่ในท้ายที่สุดโซมาก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่อยู่เหนือฟ้าและสังหารปีศาจยักษ์ลงได้สำเร็จ เมื่อปีศาจขนาดยักษ์หายไป พลังแห่งความมืดในร่างกายมันก็ค่อยๆไหลทะลักเข้าไปในร่างของโซมาพยายามที่จะครอบงำจิตใจ เพื่อให้เขายอมรับการเป็นเจ้าแห่งรัตติกาล แต่ด้วยจิตใจอันเข้มแข็งบวกกับภาพของมินะที่ลอยขึ้นมาในหัว ทำให้เขาสามารถที่จะต่อต้านและขับไล่พลังความมืดออกจากร่างได้ทั้งหมด โซมาและอาริคาโดออกมาข้างนอก มองดูปราสาทที่ถล่มลงมาจนเหลือแต่ซาก ในตอนนั้นโซมาได้ถามอาริคาโดว่าเจ้าแห่งรัตติกาลคืออะไร เนื่องจากเซเลียเคยพูดเอาไว้ว่าเจ้าแห่งรัตติกาลเป็นตัวตนที่ตรงข้ามกับพระเจ้า นั่นหมายความว่าเจ้าแห่งรัตติกาลเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีอยู่ แต่ตัวโซมากลับเลือกที่จะปฏิเสธสิ่งนั้นทำให้เขารู้สึกผิดกับเรื่องนี้ ซึ่งอาริคาโดก็ได้บอกว่า แม้ว่าเจ้าแห่งรัตติกาลอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีอยู่แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเป็นอีกฝ่าย เพราะโซมาไม่ใช่ทั้งพระเจ้าและปีศาจแต่เป็นมนุษย์ นอกจากนี้เขาก็ยังคงมีเหล่าเพื่อนพ้องที่ไม่ควรทำให้พวกเขาใจสลายด้วย โซมามองไปที่จูเลียต โยโกะ และแฮมเมอร์ที่ต้อนรับการกลับมาของเขาด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่จะเห็นมินะที่เดินเข้ามาหาเขา หลังจากเดินทางมาถึงที่นี่ด้วยความเป็นห่วงโซมา ทั้งสองคนมองตากันอย่างรักและห่วงใยทำเอาพวกโยโกะที่เห็นภาพนั้นต้องออกปากแซวจนทั้งสองคนเขินอายกันไปเลยทีเดียว ไม่ว่าเจ้าแห่งรัตติกาลจะเป็นตัวตนที่จำเป็นต้องมีอยู่จริงหรือไม่ แต่คนคนนั้นย่อมไม่ใช่โซมาอย่างแน่นอน เพราะเขาคือมนุษย์ทั้งกายและใจ และสมควรที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในฐานะของมนุษย์ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Castlevania: Dawn of Sorrow ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็เกมนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกมภาคสุดท้ายของไทม์ไลน์หลักแล้ว เท่ากับว่าหลังจากที่ใช้เวลาอย่างยาวนาน เราก็ได้มาถึงเกมสุดท้ายของไทม์ไลน์กันสักที ซึ่งเอาจริงๆ เกมซีรีส์ Castlevania ก็ยังมีอีกหลายภาค แต่เนื่องจากเกมเหล่านั้นเป็นเนื้อเรื่องในไทม์ไลน์อื่น ซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่มีแผนที่จะนำภาคเหล่านั้นมาเล่าแต่อย่างใด แต่หากว่าสนใจที่อยากจะให้ผมนำภาคไหนมาเล่า ก็สามารถคอมเมนต์เสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับ ถ้ามีคนสนใจมากๆ ผมอาจจะนำมาเล่าในอนาคตได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากอยากจะพูดคุยหรือติชมใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หากอยากจะติดตามหรือพูดคุยกับผมทางช่องทางอื่น ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ลิงก์ที่ผมลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และหวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย